สันติคงไม่ใช่คำตอบสำหรับคนอย่างพวกมึงหรอก เดือดปุดๆเลยมาจากไลฟ์พี่มอนตะกี้กูเดือดปุดๆเลยใครเข้าไปทำไลฟ์พี่กูไว้นะกูต่อเองมามึงมาต่อไลฟ์กูนี่ รู้จักกูน้อยไปแล้วนั่นพี่กูพี่กูเขาคนดี อยากเจอห่ำๆมึงมาทางนี้เลยอยากเจอแบบโอ้โหปากว่ามือถึงมึงมาทางนี้ กู welcome อยู่แล้ว ไม่ต้องนัดอยากให้กูเจอก็พอ โอ้โห ไม่ใช่นักเลงนะแต่มึงทำตัวนักเลงใส่พี่กูก่อนอะ มึงไม่ฟังเขาพูดเลยอะ โอ้โหมึงจะไม่ให้เขา โอ้กูเป็นพี่มอนนะกูอยู่ไม่ได้จังหวะนั้นอะ เมื่อกี้นะคะสืบเนื่องจากเมื่อกี้นะคะพี่ชายสุดที่รักของติวนะคะพี่ม่อนมินโปหรือพี่ม่อนอาชีวะหรือคุณม่อนหรือพี่ม่อนสุดที่รักกิ๊บกิ้วพี่ม่อน คนที่นับเหรียญกินข้าวหลังทำม็อบเสร็จคนที่โดนบอกว่าเป็นสายตำรวจแต่ไม่มีตังค์จะใช้ทุกวันนี้อะค่ะ ไลฟ์สดแล้วมีคนไปแบบเป่าประกาศอยากมีเรื่อง จับผิดพี่กูพี่กูจะหยิบยาดมขึ้นมาดมก็ว่าว่าแบบ เออตอบคำถามไม่ได้ต้องดมยาดมมึงไม่คิดว่าโป๊ยเซียนจะเข้าสปอนเซอร์พี่กูมั้งเหรอ อะไรก็ไม่ได้เลยแกนำจับอะไรก็ไม่ได้เลย จับยาดมก็โดนหาว่าตอบคำถามไม่ได้ต้องดมยาดม ดมยาดมมึงไปอ่านสรรพคุณยาดมเขาไว้แก้เวลามึงติดขัดตอบปัญหาไม่ได้ต้องดมยาดมหรือไง มึงคิดสิคิดถ้ามีสมองอะคิด กูเดือดปุดเดือดไม่ไหวเปื่อเดือดไม่ไหวอะ คือแบบสันติอะคือกูเป็นคนสันติวิธีนะแต่มึงดูสมมุตินี่คือนายนั่นและนี่คือกูมึงจะหยุดไหมฟังเขาพูดไอเวน ถามลูกอีถามลูกอีแบบใฝ่รู้ใฝ่เรียนตอนเรียนขยันอยากรู้ขนาดนี้ไหมกูอยากจะรู้จริงๆเลย มึงไปผิดไลฟ์แล้วถ้ามึงอยากเจอแกนนำที่แบบว่าพูดกับมึงแบบว่ามึงพูดปุ๊บเขาด่าปั๊บเนี่ยกูรู้จักอยู่คนหนึ่งมึงอยากรู้มึงทักมาเลยเดี๋ยวกูให้เฟซมีอยู่คนหนึ่งไลฟ์สดปุ๊บมึงตอบโต้ตอบโต้ เฉยกูไม่ไหว และคือพี่ม่อนอะคือแบบอยู่อย่างเงี้ยครับผมไม่อยากตอบโต้นะครับผมว่ามันไร้สาระ มึงพี่กูเขาไม่ตอบโต้ถ้ามึงอยากได้แบบโจ๊ะโจ๊ะมึงมาทางกูวิดีโอคอลหากูกูจะด่าให้แม่มึงให้มึงบวชให้กูเลยอะ มึงอยากโดนด่าเหรอ ถ้ามึงวนนะโดนด่ามึงโทรหากู กูด่ามึงแบบสิบนาทีไม่ซ้ำคำได้อะ เขาพูดแบบคนมีปัญญาแบบปัญญาชนแบบคนมีการศึกษาไม่ชอบ เขาพูดเยี่ยงคนดีก็ไปบอกว่าทำไมก่อนหน้านี้ด่าได้เอ้ามึงยังไงเนี่ย มึงเป็นไร มึงกินยาคุมย้อนแผงหรือเปล่า มึงรู้จักเขาหรือยัง รู้จักเขาแค่ไหนมึงรู้จักเขาแค่ไหน ดมเดี๋ยวกูเดี๋ยวยาดมบ้านกูมันอยู่ไหนวะนะ นี่เลยนี่พี่มอนดมยาดมกูดมยาหม่องเลยไอ้เหี้ย นี่นะ มึงจะยังไงอ้าวพี่กูดมยาดมว่าพี่กูดมยาดมมึงว่านี่กูดมยาหม่องเลยชิบหายมึงเอายังไงมึงเอายังไง เนี่ยอะ มึงไม่คิดว่าแบบยาหม่องตาถ้วยทองจะเข้ากูมั่งหรือไง อาจจะเป็นพรีเซนเตอร์โป๊ยเซียนก็ได้ทำไมพวกมึงต้องแบบไปคิดว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีเขาแค่ดมยาดม เป็นที่อะไร มึงกินยาคุมหมากูยังไม่พูดเลย เป็นอะไรไปคอมเมนต์พี่กูอย่างงู้นอย่างนี้ว่าพี่กูยมดมยาดมตอบไม่ได้ติดอ่าง เป็นที่อะไร ติดอ่างแล้วไงติดอ่างอ่างบ้านเขาไม่ได้อ่างบ้านมึงถ้าเขาไปติดอ่างมังกรบ้านมึงมึงค่อยพูด หยุด เปิด public ได้ไหม เปิด public ไงวะ กูเปิด public ให้เจ๊ก่อน มึงหยุดอย่าหาทำอย่ามาแบบอือหือ มึงสร้างแบบปลุกปั่นอะ มึงทำเป็นแบบอือหือ ติดเมียค่ะ เป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยกูก็เนี่ยกูก็ดมได้ยาดมอะ พวกมึงเป็นอะไรกัน ชิบหายม่อนมีนโปพรุ่งนี้คงมีพาดหัวข่าวม่อนมีนโป เผยชัดตะกุกตะกักตอบปัญหาเรื่องม็อบไม่ได้ ดมยาดมโชว์กลางไลฟ์ มึงมึงมีจรรยาบรรณความเป็นมนุษย์หน่อยทำมึงแสดงเวลาเม้นอะเม้นให้มันเหมือนแบบเราจบผ่านป สี่ มาแล้วอะเออให้คนเขาแบบเชื่อว่าเราแบบเออแบบผ่านป สี่ เราได้ผ่านป สี่ มาแล้วได้ผ่านประถมมาแล้วเออให้คนเขาเชื่อว่าเวลาแบบเราใช้คำพูดเนี่ยเราแบบผ่านอนุบาลมาแล้วได้ผ่านการคัดกรองของระดับปหนึ่งปสองแล้วอะเออนะถ้ามึงผ่านประถมสี่มาแล้วมึงจะไม่ใช้คำพูดแบบนี้ และอีคำถามที่ถามคือบางคำถามพี่มอนเขาตอบไม่ได้ที่บางคำถามเขาเขาตอบไม่ได้คือเขาวางตัวให้ถูกที่บางเรื่องอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่เขารู้จริงเขาเลยไม่พูดอย่างอีเรื่องอ่ะกลุ่มรักสถาบันแล้วไปทำร้ายเด็กผู้หญิงแล้วมึงถามว่าเขามีความเห็นยังไง มึงมึงไม่ต้องไปถามเขากูย้อนถามมึงว่ามึงมีความเห็นยังไงอีเหี้ยคนเราไม่ต้องเป็นกลุ่มไหนหรือกลุ่มไหนมึงเห็นอยู่ๆผู้หญิงโดนผู้ชายเตะมึงรู้สึกยังไงไม่ต้องเอาเป็นเรื่องสถาบันสมมติผัวเมียเนี่ยผัวเตะเมียมึงรู้สึกยังไงมึงรู้สึกดีตบมือว้าวเยี่ยมไปเลยมึงคนเก่งมึงเตะเมียได้อย่างนี้หรอมึงใช้สมองให้มันเหมือนเราผ่านป สี่ มาแล้วหน่อย ให้เหมือนเราได้โตได้แบบเออมีปฏิสัมพันธ์กับครูชั้นป สี่ มาแล้วได้เราแบบได้ผ่านแม่กอกาแม่กอกกมาแล้วอะชิบหายอย่ามึงมึงอย่าใช้ความคิดแบบเหมือนแบบ อย่าใช้คำว่ากบในกะลามึงยังไม่ผ่านกระบวนการเป็นลูกออสเลยอะ คือสมองอะนะคนเราอะนะรับสารแล้วเนี่ยสมองให้ช่วยประมวลผลหน่อยมึงไม่ใช่รับปุ๊บปุ๊บออกไปเลยรับปุ๊บปุ๊บออกไปเลยไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดอะ มันเหมือนมันเราทำตัวเหมือนมันเราไม่ได้ผ่านป สี่ กันมา เออกูงง อ้าวฝายังไม่ได้เปิด กูไม่ไหวมึงว่าแกนนำว่าทุกคนวิจารณ์ไปทั่ว มึงอย่าตั้งคำถามโดยการที่แบบไม่ไม่รอฟังคำตอบอ่ะมึงถามเขาเขากำลังจะตอบมึงไม่ฟัง มึงเหมือนมีแบบมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วอะคือแบบแล้วอย่างนี้มึงจะถามทำมะเขือเปอกกระเทาะหน้าแว่นที่อะไรก่อน คือคนเราอะถ้าเขาซีฮักยืนซื่อๆเขาก็ฮักอะมึงเห็นปะคือมึงดูอย่างนายกดิคือไม่แบบคือทุกวันนี้ประเทศที่ผ่านแล้วแต่ก็ยังมีคนรักคือแบบ คนมันจะเกลียดอะพี่กลัวพัฒนาขนาดไหนแต่ก็ยังโดนเกลียด มึงวิจารณ์อะมึงใช้สมองบ้าง ชิบหายกูถ้ากูเป็นพ่อแม่มึงนะกูหยุดส่งเรียนเลยหรือถ้าส่งมาแล้วกูไปขอเงินโรงเรียนคืนด้วย ถ้าสอนออกมาได้แค่เนี้ยกูไปขอเงินสถาบันมึงคืนด้วย ก่อนจะกูตอบให้เรื่องปัญหาสถาบันน่ะอีปัญหาที่กลุ่มรักสถาบันไปทำร้ายผู้หญิง มึงก่อนที่มึงกูไม่พูดถึงรักสถาบันนะ ก่อนที่มึงจะรักใครชอบใครเนี่ยรบกวนมึงมีความเป็นคนก่อนมึงไปเตะผู้หญิงเนี่ย แล้วมึงจะมาอ้างไม่ได้ ไม่ถูกมึงไม่ต้องผู้หญิงหรอกมึงเตะใครก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องถามว่าแกนนำคนนั้นมีความรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไงมึงมึงลองสมมุติผัวเมียไม่ต้องกลุ่มเชี่ยอะไรเกี้ยการเมืองผัวเตะเมียมึงเห็นมึงจะรู้สึกไง ว้าวเยี่ยมไปเลยนายคือผู้ชายที่ดียอดชายแมนสุดๆเลยเตะผู้หญิงงี้เหรอมึงคิดสิเวลาเราถามมันเราลองถามให้มันแบบดูดูโตเกินเด็กอนุบาลสามดูเออเราเราเหมือนเด็กอนุบาลสามที่แบบกระตุกเสื้อแม่ว่าแม่แม่ทำไมเขาต้องเตะกัน แม่ผู้ชายทำร้ายผู้หญิง อีเหี้ยมึงอายุเท่าไหร่ คิด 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 สมองในสมอง โอ้โห สมองกวงเป็นอะไรเลย พี่กูอะด่าไม่ได้พี่ม่อนอะเขาไม่ใช่เขาด่าไม่ได้เขาด่าได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ด่าเพราะเขาเป็นปัญญาชนมีเด็กติดตามเขาเยอะแต่กูด่าได้ มึงอยากโดนด่าก่อนหน้านี้ทำไมด่าได้พอมาไลฟ์ด่าไม่ได้กูนี่ด่าได้วิดีโอคอลมารอรับสายอยู่ กูด่าได้ รอเลยหรือถ้ามึงอยากเจอคนที่ไลฟ์ไปพูดไปด่าไปไลฟ์ไปพูดไปด่าไปกูรู้จักอยู่คนนึงถ้ามึงอยากรู้มึงทักเฟซกูมาเดี๋ยวกูให้เฟซเลยไลฟ์ทุกวันมึงเม้นไม่ดีปุ๊บด่าสวนเลย ถ้ามึงอยากได้กูรู้จักอยู่คนหนึ่งตัวย่อคอควายกูพูดแค่นี้แหละตัวย่อคอควาย กูรู้จักอยู่คนหนึ่งนะ ถ้ามึงอยากได้แบบด่าจี้ตรงจุดมึงเลยนะกูรู้จักอยู่คนหนึ่งตัวย่อคอควายถ้าแบบอยากได้แกนนำพูดดีๆแล้วมึงไม่ชอบมึงอยากได้แบบว่าแบบปากว่ามือถึงมึงพูดเขาด่ามึงพูดเขาด่ามาปุ๊บสวนปั๊บมาปุ๊บสวนปั๊บไลฟ์ไปด่าไปไลฟ์ไปกูรู้จักอยู่คนนึงตัวย่อคอควายมึงอยากรู้มึงทักแชทกูมาเดี๋ยวกูให้เฟซ ไลฟ์ปุ๊บมึงอยากได้มึงได้เลย เฮ้ยพูดดังปะพูดดังไปปะเจ๊แก้ว สวัสดีทุกคนกูไม่ทักใครทั้งนั้นอีดอกวันนี้กูไม่มีมารยาทหนึ่งวันขออนุญาตไม่มีมารยาทหนึ่งวัน ไม่ถูกอ่ะมึงจำไม่ถูกอ่ะ มึงแล้วอีประเภทชื่ออะไรนักรบนิรนามมึงเป็นใครนักร้องเพลงลูกทุ่งเหรอ ไปเค้นไปเค้นพี่กูว่าแล้วไปร่วมกับคนนั้นทำไมร่วมคนนี้รู้แล้วเหรอว่าเขาร่วมจริงไหมอ่ะ มึงรู้เหรอ มึงได้นั่งอยู่ในโต๊ะกาแฟเขาด้วยเหรอ มึงเข้าใจคำว่าแลกเปลี่ยนความคิดปะกูว่ามึงไม่เข้าใจหรอกเพราะถ้ามึงเข้าใจมึงจะรับฟังความคิดพี่กูและไม่คอยปักปำเขาแบบนี้ คือมึงทำตัวกันเหมือนแบบสมองไม่ได้เหมือนมึงแบบพาร์ทชั้นอะเหมือนแบบเออเราขึ้นผ่านพ้นอนุบาลมาแล้วเราปหนึ่งเราไม่ขึ้นปหนึ่งเราขึ้นมัธยมเลยอะเหมือนแบบเราไม่ได้ผ่านกระบวนการช่วงเป็นเด็กมาว่าแบบเออคนเราเนี่ยนะโป๊ยเซียนยาดมเนี่ยเขาไว้ดมตอนยังไงวิงเวียนหรือหายใจไม่ออกไม่ใช่ไว้ดมตอนที่เราตอบคำถามไม่ได้มึงคิดเขาเป็นแกนนำเขายืนอยู่ตรงนี้แล้วอีเหี้ยนี่เสื้อนี่กูใส่มีนโปด้วยวันเนี้ย วันนี้กูใส่มีนโปด้วย มึงจะทำไมอะ พี่ลูกพี่กูว่ามึงไม่ได้หรอกเขาไม่ว่าด้วยเพราะเขาเป็นปัญญาชน แต่ถ้ามึงไม่อยากปัญญาชนมึงอยากเจอพร้อมชนรถถังฝั่งทนนะกูเองมานี่เลยทางนี้เลยกูเวลคัม ถ้าอยากเจอแบบอืมตัวจี๊ดอะ ตัวจี๊ดมึงโทรหากูกูรอรับสายอยู่มึงโทรหากูเลย กูเวลคัม ไปถาม มึงเป็นคำถามที่แบบตลกแบบอย่างแบบ คิดยังไงคนเผารูปครับพี่มอนแม่งจะรู้ได้ไงแม่งไม่ได้ไปเผา คิดยังไงกับคนจับจ้วงสถาบันครับมันไม่ได้จับจ้วงมันจะตอบให้มึงได้ไง คิดคนคิดยังไงกับคนใช้คำหยาบครับก็พี่กูเขาไม่ได้ใช้คำหยาบกับมึงเขายังไม่ใช้เลยค่ะฮัลโหล แล้วมันจะไปตอบแทนได้ไงเหมือนมึงแบบถามคนกินข้าวผัดไข่แล้วถามว่าคุณคิดว่าข้าวคลุกกะปิรสชาติเป็นไงครับและคือพี่กูแดกข้าวผัดไข่มันจะไปรู้รสชาติข้าวคลุกกะปิไหมอีเหี้ย มึงก็ไปถามคนแดกข้าวคลุกกะปิสิ มึงเหมือนเด็กอนุบาลอะ เหมือนกินข้าวไข่เจียวแล้วหันไปถามแม่ที่กินต้มยำว่าแม่ครับข้าวข้าวไข่เจียวรสชาติเป็นยังไง มึงเป็นใคร พี่ม่อนไม่ได้รู้ทุกอย่าง พี่ม่อนไม่ใช่พุทธเจ้า จะได้ตรัสรู้รอบได้ด้วยพระองค์เองไม่งั้นเป็นศาสดาไปแล้วพี่ม่อนไม่ใช่ทุกอย่างแกนนำทุกคนมีทั้งข้อถูกข้อผิดมันพัฒนากันได้ แต่อันดับแรกถ้าพวกมึงจะอยากเรียกร้องประชาธิปไตยจริงๆเปิดพื้นที่และรับฟังชาวบ้านเขาบ้าง ไม่ใช่มาแบบ เอาความคิดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลแล้วบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยไม่ถูก กูรู้กับประเทศนี้ว่ามันจะต้องจ่ายอะไรมากมายกับการออกมาคอเอาและพี่มอนก็จ่ายไปมากแล้วด้วย การกูบอกเลยนะอย่าให้กูเจอตัวนะใครบอกพี่กูสายตำรวจกูพูดตรงนี้เลยถ้ามอนอาชีวะเป็นสายตำรวจกูเป็นเมียผู้กำกับ พี่ม่อนทำม็อบเสร็จ วันนั้นอะกำเนี่ยกูจะทำผ้ามันให้ดู มันนั่งอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วมันก็เขย่า และข้างในอะไม่มีเสียงอะไรเลยเป็นเสียงเหรียญอะชนกันและควักเหรียญออกมามีไม่ถึงสิบบาทอะคือแบบห้าหกบาทมั้งเอามากินข้าวอะมึงถ้ากูเป็นสายตำรวจกูคงไม่ปล่อยตัวเองอัตคัดแบบนั้นอะ คือลงเงินลงเวลาใช้สมองความคือทุกอย่างกับม็อบไปมากอะ มึงไม่รู้หรอกว่าเขาเสียสละอะไรไปบ้างอะ มึงไม่รู้มึงไม่เข้าใจ feel ของคนที่แบบอยู่บ้านตัวเองไม่ได้แล้วต้องแบบคือตำรวจตามตลอดไม่มีชีวิตความเป็นอยู่เป็นของตัวเองอะ คือ แบบ อันนี้คือประเด็นแกนนำกูจะพูดเรื่องอีประเด็นที่ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงแบบจังๆเลยนะ มึงอ้างตัวว่ารักสถาบันอะสถาบันไหน สถาบันไหนสอนให้มึงเป็นคนอย่างนี้ เอาว่าไม่ต้องสถาบันอะไรหรอกสถาบันครอบครัวสอนมึงมายังไงให้มึงทำร้ายคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย สูงต่ำดำเตี้ย ชาติไหนเป็นใคร มึงไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครทั้งนั้นอะ ถ้าครอบครัวมึงสอนมาดีพอนะ ถ้าครอบครัวของมึงสอนมาดีพอนะ ทำทรงใส่เสื้อ มีชื่อสถาบันเสื้อช็อป ใส่กางเกงยีนอย่างดีรองเท้าแบบอย่างดีแล้วไปไล่เตะผู้หญิงอันนี้ก็ไม่เอา กูเปรี้ยวตีนมึงมาเลย ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นกูนะ กูบอกเลยคือกูอะอย่างน้อยคือกูตกใจแน่นอน ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นกูนะ กูจะสู้ให้สุดตัวเลยอะ ให้พวกมึงยืนเหวอไปเลยว่าใช่ผู้หญิงจริงหรือเปล่าอะ เก่งเหรอเก่งกับผู้หญิงเหรอเก่งกับคนไม่มีทางสู้เหรอ ลองเก่งกับกูดู ก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็พอตัว แล้วก็แบบไม่ต้องมาแบบคนนั้นเป็นสายคนนี้เป็นสายสายอะไรสายยายลักษณ์เหรอ สายอะไร สายเดียวที่กูรู้จักแต่เกิดมาคือสายสะดือค่ะ ตอนคลอดหมอตัดทิ้งไปแล้วด้วย มึงไปเที่ยวว่าคนนั้นคนนี้ แล้วเถอะ เอาตัวเองให้ดีก่อนไหม ลองเลิกยุ่งก่อนแล้วเราแบบเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองอะเออเพื่อชีวิตเรามันจะดีเออนะเพื่อแบบ คือครอบครัวมึงจะดีขึ้นกว่านี้เออลองลองดู เออเนาะ ลองลองไม่เสือกดูอะลองลองแกล้งแกล้ง เออลองแกล้งแกล้งดู เออ กูร้อนปุดเลยวันเนี้ย และถ้าเกิดใครที่มันแบบว่าแบบ อยากรู้ว่ากูเป็นใครไม่ต้องเสือก ไม่ต้องเสือกค่ะ ฝากไว้ให้คิด โตแล้ว ก่อนจะคอมเมนต์ก่อนจะพูดอะไรอะให้มันเหมือนกระบวนการสมองเราได้ผ่านการเรียนป .สี่ มาบ้าง อย่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือแสดงให้เห็นถึงอะไร ความล้มเหลวทางระบบการศึกษาปะ สถาบันครอบครัวปะการปลูกฝังที่ผิดของสังคมปะถึงก่อกำเนิดคนเหล่านี้ขึ้นมา คิด คิดนะ คิด อีดอก คิดดิ การที่เกิดคนที่แบบ พูดจา ไม่สุภาพคนที่พูดแล้วไม่ได้คิดคนที่ทำร้ายร่างกายคนอื่นสะท้อนให้เห็นหนึ่งปัญหาสังคม การวางรากฐานผิดๆของสังคมสองสถาบันครอบครัวที่สั่งสอนมาแบบผิดๆสามสถาบันการศึกษาที่ล้มเหลวทางการสอน ไม่ไม่อยากถามว่าเป็นแนวร่วมที่ไหนเรียนที่ไหนถึงโตมาเป็นคนนี้กูอยากถามว่า โตมาอย่างไรโตมาจากที่ไหนคะคุณพี่ บ้านมึงสอนให้ทำร้ายคนอื่นเหรอ สันติคงไม่ใช่ทางตอบส่งคงไม่ใช่คำตอบสำหรับพวกมึง การที่เขาไม่ตอบโต้ผู้หญิงคนนั้นเขาแค่อาจจะยังรักในสันติวิธีเฉยๆเขาไม่ตอบโต้ มึงทำร้ายผิดคน ฝากไว้ให้คิด ถ้าใครว่าพี่กูอีกกูก็จะมาไลฟ์อย่างนี้แหละ ฝากไว้ให้คิด